สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเซลล์คุยอีกแล้วนะครับวันนี้ก็รถลูกค้าคุณวนิดานะครับก็ถึงโชว์รูมแล้วนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเป็นรถรุ่นยูโรห้านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับรุ่นยูโรห้านะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนภายนอกนะครับก็คือตัวรถเกรดนี้นะครับก็จะเป็นเกรด Z เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างใน เดี๋ยวเรามาชมกันที่ภายในนะครับ นี่ จุดเปลี่ยนนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องตามมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของก็เรียกว่า ดี พี ดี นะครับหรือตัวจัดการเรื่องเขม่านะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานของทางฝั่งยุโรปหรือว่ายูโรห้านะครับตรงนี้ก็สามารถจัดการได้เองอัตโนมัตินะครับโดยที่ รถของเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่กรณีที่รถใช้น้อย นะครับก็สามารถกดเผาเองได้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับจะมีปุ่มให้กด ตามมาครับอ่านี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มกด นะครับที่สามารถกำจัดเขม่าได้ด้วยตัวเองนะครับแต่แนะนำให้อยู่ในสถานที่โล่งนะครับและก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ตัวรถเกิดการติดไฟได้ นะครับในส่วนว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับในราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ตัวรถยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแค่ติดตั้งระบบ ดี พี ดี เข้ามาเพิ่ม นะครับ วันนี้ก็คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อ่าเจ้าของอยู่อำเภอกันตังนะครับเดี๋ยวช่วงเที่ยงเที่ยงคันนี้เดี๋ยวเจ้าของก็จะมาจ่ายเงินดาว นะครับก็เตรียมออกรถกันเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งเป็นเดือนอ่าวันแม่ด้วย
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny. I'm.
นะครับท่านไหนที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับวันนี้ก็ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับหรือใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่น บาทก็สามารถออกรถรุ่นนี้ได้ นะครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปของเซลล์ขลุ่ยเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ